ยินดีต้อนรับสู่ New Car 2026 วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถกระบะ Isuzu KB 41 ปี 2026 ใหม่ล่าสุด ยนตรกรรมที่รังสรรค์ขึ้น เพื่อผู้ที่ต้องการพละกำลังความน่าเชื่อถือ และสมรรถนะอันทันสมัยผสานเข้ากับดีไซน์อันแข็งแกร่งที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน เมื่อเราเปิดตัวรถกระบะเจเนอเรชันใหม่นี้ คุณจะสังเกตเห็นได้ทันทีว่า Isuzu ได้ยกระดับความทนทาน อันเป็นตำนานและก้าวไปอีกขั้นผสมผสานวิศวกรรมขั้นสูงเข้ากับแนวคิดใหม่ ที่โดดเด่นทำให้ KB41 โดดเด่นในโลกที่เต็มไปด้วยรถบรรทุกสมรรถนะสูงนี่ ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่เป็นเพื่อนร่วมทางทัก นี่ไว้วางใจได้ออกแบบมาเพื่อการเดินทางไกลสถานที่ทำงานที่ยากลำบาก และการผจญภัย ในชีวิตประจำวันที่ต้องการความแข็งแกร่ง ที่ไม่มีใครเทียบได้ Isuzu KB41 ปี 2026 เริ่มต้นด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น สะดุดตาดีไซน์ใหม่ โดดเด่น ด้วยกระจังหน้าดีไซน์เฉียบคม ยิ่งขึ้นไฟหน้าเลดคมชัดยิ่งขึ้น และกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ สะท้อน DNA แห่งปรัชญาการออกแบบอันทันสมัยของ Isuzu ทุกสิ่งในรถกระบะคันนี้ล้วนสะท้อนถึงเจตนารมณ์เส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวตามหลักอากาศพลศาสตร์ซุ้มล้อ ที่กว้างขึ้นและบุคลิกที่โดดเด่นยิ่งขึ้นทำให้ KB41 โดดเด่น ด้วยดีไซน์ที่ทั้งมีสไตล์ และใช้งานได้จริงไม่ว่าคุณจะขับขี่บนถนนในเมือง หรือบนเส้นทางชนบท KB41 ยังคงรักษาความแข็งแกร่งอันเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu ที่ผู้ขับขี่ไว้วางใจมานานหลายทศวรรษ ภายในห้องโดยสาร Isuzu มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นภายในได้รับการออกแบบใหม่ ด้วยวัสดุระดับพรีเมียมพื้นผิวที่ประณีต และหลักสรีรศาสตร์ที่พัฒนาขึ้น ทุกส่วนของห้องโดยสารได้รับการออกแบบเพื่อให้ผู้ขับขี่มีสมาธิผ่อนคลาย และเชื่อมต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะพบกับแผงหน้าปัดดิจิทัลที่ทันสมัย ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสความละเอียดสูง และคุณสมบัติการเชื่อมต่ออัจฉริยะเช่นบลูทูธ Android Auto และ Apple CarPlay เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ พร้อมเบาะนั่งที่นุ่มสบายยิ่งขอ อื่นเพื่อการรองรับที่ดีขึ้นระหว่างการเดินทางไกล ฉนวนกันเสียงได้รับการปรับปรุงใหม่ มอบบรรยากาศภายในห้องโดยสารที่เงียบและนุ่มนวลยิ่งขึ้น ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกนุ่มนวลและเพลิดเพลินยิ่งขึ้น ใต้ฝากระโปรง Isuzu KB41 ปี 2026 ขับเคลื่อน